ค่ะก็คือทำงานข่าวมานานมากแล้วนะคะ 20 กว่าปีเลย ต้องบอกว่าใช้ร่างกายเยอะมากเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามอายุในวัย 50 ยังต้องดูดีนะคะ ยังต้องสวยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แต่ปัญหาของพี่ปอก็คือเวลาพี่ปอเข้าไปในสตูเนี่ยในการทำงาน 20 กว่าปี สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ แสงที่แรงมากๆ แสงจากสตูหรือว่าการทำงานข้างนอกนะคะนอกจากทำลายผิวพรรณแล้ว สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยเมื่ออายุเยอะขึ้นก็คือเรื่องของสายตาค่ะ สายตาเราเริ่มพร่าเริ่มอ่านอะไรไม่ค่อยชัด ซึ่งมันเป็นอุปสรรคอย่างมากในการทำงานพิธีกรหรือผู้ประกาศข่าวนะคะ แต่พี่ปอมีตัวช่วย โอ้โห ไปเจออันนี้เลยค่ะ Balance Astaxanthin ค่ะเขา plus ส่วนสารสกัดจากธรรมชาติที่ดูแลสุขภาพของเราแบบเต็มๆ เข้าไปอีก 5 ชนิดเลย เราก็ทราบอยู่แล้วว่าแอสตาแซนทีนเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก แต่พอเขารวมไปอีก 5 ชนิดนะคะ อย่างเช่นสาหร่ายฮิมาโตคอคัสพูวิอลิสเนี่ยจากญี่ปุ่นเลยนะคะ โอ้โหตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็ยังมีโคเอนไซม์ Q10 มีสารสกัดจากขมิ้นชัน มีสารสกัดจากพริกไทยดำ จากมะขามป้อม จากน้ำมันมะพร้าว ทุกอย่างเป็นวัตถุดิบคุณภาพที่รวมกันแล้วนี่นะคะ สกัดออกมาแล้วเนี่ยไม่ตกค้างในร่างกาย แล้วก็ สกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมา และหลังจากที่ทานไปเนี่ยก็รู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยค่ะว่า มันดีขึ้นนะ สายตาเราเริ่มแบบกระจ่างใสอ่านสคริปต์อะไรเริ่มสบายขึ้นหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยผิวพรรณเราก็เริ่มดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจใน Balance แอสตาแซนธินมากๆเลยค่ะต้องบอกว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยช่วยเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายนะคะ โดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ด้วย คนทำงานนะคะ คนใช้สายตาเยอะๆนะคะ ช่วยดูแลหมดเลย หรือว่าคนที่อยากดูแลเรื่องของผิวพรรณเขามีสารต้านอนุมูลอิสระดีมากๆเลยค่ะ แล้วทานแล้วไม่ตกค้างในร่างกายด้วย โดยเฉพาะเขาบรรจุอยู่ใน softgel เม็ดเล็กๆ ทานง่ายนะคะ ทานพร้อมมื้ออาหารเลย แล้วตัว softgel เนี่ยแตกตัวเร็วมาก ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาไปทำงานทันทีในเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพ ฟื้นฟูผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปอดูแลด้วย บาลานซ์แอสตาแซนทีนตัวนี้ปอรู้สึกว่าเห็นผลได้ดี แล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ดีมากๆเลย เพราะปอเป็นคนทำงานด้วย เป็นคนที่ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ใช้สายตาเยอะด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเปิดใจนะคะสำหรับ บาลานซ์แอสตาแซนทีนนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังในการทำงานมากขึ้นเลยแหละค่ะปอมั่นใจในบาลานซ์แอสตาแซนทีนค่ะ